สวัสดีค่ะวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแพรวการข้อคลับนั่นเองค่ะ มาวันนี้ค่ะแพรวกับมีซีคูไม่ชอบนะคะซีคูที่เด็ดของศึกมวยนะคะ ONE ลุมพินีนะคะหนึ่งหนึ่งแปดประจำวันศุกร์นะคะที่หนึ่งสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองนะคะ ก็เป็นวันแรกของเดือนเลยนะคะ ก็เจอกับมวยวันเลยนะเข้าไปเบิ่งกันเลยว่าวันนี้แพรวมีที่เด็ดคู่มวยคู่ใดมาฝากนั่นเอง ไปที่คู่แรกนะคะ เจ้ารีฟดินนะคะ มาสดอเจอกันกับเบอร์หนึ่งซอสละชีพนะคะ เจ้ารีฟดินไฟแดงนะคะไร่นี้เนี่ยกะอายุ ยี่สิบสอง ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตรเป็นคนประเทศมาเลเซียนะคะ แล้วก็ไร่นี้เนี่ยก็เป็นมวยสายบูดุดันนะคะ แล้วก็ฟอร์มสามผลงานไฟล่าสุดของเพื่อนนะคะกะชนะมาสองไฟแพ้ไปหนึ่งไฟนะคะ ไฟล่าสุดไปชนะน็อกที่ยกหนึ่งนะคะน้องเบียร์เล่าล้านช้างในศึก ONE แชมเปี้ยนลุมพินีวันที่เก้าพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเอง และคู่ชกนะคะฝ่ายน้ำเงินเนี่ยกะคนไทยเขาเองนะคะ นักชกชาวไทยเบอร์หนึ่งซอสละชีพนะคะรายนี้นะคะ อายุ สิบเจ็ด ปีนะคะ สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตร เป็นคนจังหวัดสระบุรีชกละหกสิบไฟเป็นมวยซ้ายนะคะ มวยฝีมือครบเครื่องและฟอร์มสามผลงานไฟล่าสุดนะคะชนะไปสองไฟแพ้ไปแค่ไฟเดียวเท่านั้นนะคะ ไฟล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งสิไป ชนะน็อกยกหนึ่งนะคะ ชาติไทยบางแสนไฟคลับนะคะ ในศึก ONE แชมเปี้ยนชิพลุมพินีมวยไทยรุ่นอะตอมเวทวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานั่นเองค่ะ และสำหรับคู่นี้นะคะน้องแพ้วออกชอบนะคะ ไปทางเจ้าเบอร์หนึ่งนะคะดูว่าได้เปรียบฟอร์มสดนะคะได้เปรียบช่วงชกนะคะ และไร่นี้เนี่ยก็เป็นมวยหมักฝีมือนะคะ มวยหมากประสบการณ์อีกด้วย ฟันธงเลยนะคะว่าคู่ที่เจ็ดนะคะ เจ้าเบอร์หนึ่งซอสลาชีพสิเอาชนะเจ้ารีฟดินมาสดอได้อย่างแน่นอนค่ะ แล้วไปกันต่อที่คู่ที่สองนะคะ เจ้าปอป่าสกวนนะคะ เจอกันกับสิงห์ธนวัฒน์นกยินลาดกระบัง เจ้าปอไฟแรงนะคะรายนี้อายุ ยี่สิบสอง ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรนะคะ เป็นคนประเทศสเปนนะคะรายนี้ก็เป็นมวยสายบูดุดันคือกันนะคะ แล้วก็ไฟล่าสุดเนี่ยเพิ่งไปชนะน็อกยกหนึ่งเพชรคีรีป๋องเซเว่นฟาร์มนะคะ ในศึก ONE แชมเปี้ยนชิพลุมพินีนะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานั่นเอง และคู่ชกของเขานะคะ เจ้าสิงห์ธนวัฒน์นะคะ นกยินลาดกระบังรายนี้อายุ ยี่สิบแปด ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรเป็นคนอุบลราชธานีชกและรอยไฟนะคะ เป็นมวยฝีมือนะคะ มวยฝีมือครบเครื่องนั่นเอง และสำหรับคู่นี้นะคะ น้องแพ้วเนี่ยก็ออกชอบนะคะ ไปทางเจ้าปอป่าสกวนนะคะ ดูว่าสิเอาชนะเจ้าสิงห์ธนวัฒน์นกยินลาดกระบังได้อย่างแน่นอนค่ะ และเข้าไปกันต่อเลยนะคะ ที่คู่ที่สิบนะคะ เจ้าชัดเพชรนะคะสจตรงปราจีนเจอกันกับเก่ากระสอเทียนโพ เจ้าชัดเพชรไฟแดงอายุ ยี่สิบสี่ ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรนะคะ เป็นคนจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะรายนี้เป็นมวยสายฝีมือครบเครื่องนะคะ มวยเก๋าเกมสาดแข้งสายนักแรงมัดต่อยแรกรวดเร็วกว่านั่นเองนะคะ ฟอร์มช่วงเนี้ยบ่ธรรมดาเลย และฟอร์มสามผลงานไฟล่าสุดนะคะก็ชนะไป หนึ่งไฟนะคะแล้วก็แพ้ไปสองไฟนั่นเองไฟล่าสุดก็ไปแพ้นอกยกสามนะคะฟลุกน้อยสจเปียกอุทัยในศึกเพชรยินดีวันที่ยี่สิบห้าเมษายนปีหกเจ็ดที่ผ่านมานั่นเองค่ะและคู่ชกเพิ่นนะคะเจ้าเก้ากระรัตนะคะสอเทียนโพนะคะฝ่ายน้ำเงินอายุสิบแปดปีนะคะฟอร์มสดมากๆเลยแล้วก็สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรเป็นคนจังหวัดกระบี่นะคะชกเราเจ็ดสิบไฟเป็นมวยขวามวยเข่านะคะและที่สำคัญนะคะไร่นี่เป็นมวยเปิดเกมเดินชนนะคะขวาข้อล็อกรัดตีเหนียวแน่นนะคะปลายแข็งแกร่งกว่านั่นเองนะคะอยากที่คู่ต่อสู้เนี่ยสิสามารถต้านทานได้เลยนะสำหรับรายนี้และฟอร์มสามงานไฟล่าสุดของเพื่อนนะคะก็ได้ชนะนะคะไปถึงสองไฟติดเลยนะคะแพ้ไปแค่ไฟเดียวเท่านั้นและไฟล่าสุดไปชนะคะแนนนะคะเจ้าดวนหนึ่งชูทางดวนในมวยไทยเจ็ดสีวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่ผ่านมานั่นเองค่ะและสำหรับคู่ที่สิบนะคะน้องแพ้ก็ขอออกชอไปทางเจ้าเก้าการัดไฟน้ำเงินเลยนะคะดูว่าเจ้าเก้าการัดซอเทียนโพเนี่ยสิเอาชนะเจ้าชัดเพชรซอจอตรงปาจีนได้อย่างแน่นอนนั่นเองค่ะด้วยความที่ว่าเจ้าเก้ารัฐเนี่ยได้เปรียบนะคะในเรื่องของฟอร์มสดความนุ่มนะคะแล้วฟอร์มชกเนี่ยก็ชนะมาสองไฟติดอีกด้วยนะคะมั่นใจและฟันธงอีกรอบว่าเก้าการัฐนะคะซอเทียนโพสิเอาชนะชัดเพชรซอจอตรงปราจีนได้อย่างแน่นอน